ครับคุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะซันมีแขกรับเชิญอีกแล้วฮะวันนี้เรามีแขกรับเชิญจากชมรม Rama Drama นั่นเองฮะนี่เป็นน้องๆสี่คนนะครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าเรียนชั้นปีอะไรกันบ้างล่ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโยค่ะ อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ
ฮะ ปีสองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่าปูค่ะ ชั้นปีที่สองเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ครับอาปีสองเหมือนกันครับ
อ่าแล้วก็จูเนียร์ปีสองครับ
ครับผมอ่ะพูดถึงชมรม Rama Drama เป็นชมรมแสดงละครเวทีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถามกันดีกว่าว่าหน้าที่ของแต่ละคนที่อยู่ในชมรมเนี้ยทำอะไรกันบ้าง แล้วหน้าที่เนี้ยต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ก็สำหรับโยนะคะ ก็เป็นประธานละครค่ะก็จะดูแลภาพรวมของละครทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อ
ดูแลเพื่อนๆในแต่ละฝ่ายอะค่ะ ประสานงานกันค่ะ
ก็เหมือนเป็นหัวหน้าของทีมอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋ออ่ะน้องน้องปูบ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่อปูก็เป็นผู้กำกับนะคะ คือในเรื่องเราเนี่ยจะมีผู้กำกับสองคนค่ะ คือปูกับอาร์ตค่ะ
อ๋อ อ๋อ
สำหรับหน้าที่ก็คือดูการแสดงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ได้มีส่วนเข้าไปในการสร้างพล็อตกับคนที่เป็นนักเขียนเป็นทีมเขียนบทนะคะก็ได้ไปช่วยกันคิด
อ๋อเหมือนเรามีไอเดียอะไรก็ไปเสนออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงการคัดเลือกนักแสดงด้วยค่ะ ก็ต้องเอ่อควบคุมติดตามทุกๆทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็ casting ด้วยโอเคอ่ะน้องอาร์ตนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ช่วยๆกับปูทำเนี่ยครับก็อาจจะแบ่งส่วนกันปูก็จะอาจจะดูแลส่วนนักแสดงครับผมอาจจะดูแลส่วนฝ่ายฉากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันสามารถโคกันได้ทุกฝ่ายเพื่อได้ตามที่เราต้องการนะครับ
อ๋อ
ครับผม ครับ
อ่ะ
ครับแล้วก็จูนผมจูเนียร์นะครับก็เป็นประธานปีสามครับก็มาช่วยโยที่เป็นประธานละครนะครับดูเรื่องการทำงานรวมกับเพื่อน
ครับ อ๋ออันนี้เป็นปีสามคนเดียว
อ๋อคือจริงๆคือรุ่นเดียวกันนะคะแต่ว่า
ๆอ่ารุ่นเดียวกันครับแต่ว่าเป็นประธานของในอนาคตอะครับ
อ๋อก็เลยมาดูงานก่อน
ว่าที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าที่ประธาน
ประมาณนั้น
โอเคอ่ะพูดถึงชมรม Rama Drama เนี่ยปีนี้ปีที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ซันขอถามดีกว่าว่าต้นกำเนิดของชมรมเนี้ยมายังไงเป็นยังไงกันบ้าง
เนี่ยลองเล่า
อ๋อคือตั้งแต่แรกอะครับที่ได้ยินมาก็คือว่าจริงๆละครมันเริ่มเป็นละครที่เล่นให้น้องที่แบบเป็นเฟรชชี่เข้ามาดูอะครับ
อ่า
แต่ว่าพอหลังๆมันเริ่มแบบเริ่มจะอลังการเรื่องอลังการขึ้นก็เลย
เป็นตัวเป็นตนอ่า
เราก็ทำแบบ ขายบัตรเอาบัตรเอา เอารายได้เนี่ยเข้าสมทบมูลนิธิอะไรพวกนี้แบบทำเป็นประโยชน์มากขึ้น
อ๋อ ก็เลยสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
พูดถึงตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่สี่เนี่ยละครเป็นไงบ้างแบบเนื้อหาละครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ก็มีหลากหลายเนาะแล้วแต่แล้วแต่ปีอะค่ะ
ค่ะ บางปีก็ออกแนวเป็นกรีกโรมัน
จะ
แต่ว่าบางปีนี่ก็ออกแนวแบบจีนๆจอมยุทธ
จอมยุทธใช่
อ๋อแล้วเราเคยมาดูกันก่อนหน้านั้นไหม
ค่ะ
ก็จะเป็นถ้าที่เคยมาดูก็เป็นของพี่ปีที่แล้วอะค่ะ
อื
ใช่
ม
ครับ
แล้ว feedback คนดูเงี้ยเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับสี่ปีที่ผ่านมา
feedback คนก็มาดูเยอะใช่ค่ะ
ดีนะคะสนุกค่ะ
ละครแต่ละปีก็จะได้รับความนิยมค่ะใช่
ก็คือแต่ละปีเนื้อหาเนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันไปอย่าง
อ่าเขาก็
ใช่
นี้เนาะ
มีเอกลักษณ์ของตัวเองประมาณนั้น
ค่ะ
อ๋อพูดถึงปีที่ห้าดีกว่าเป็นไงบ้างละครของปีนี้อ่า
อ่าละครของเราก็น่าสนใจเหมือนกัน
แนวสืบสวนสอบสวนนิดนึง
อ๋อของปีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เตรียมตัวกันไปยังไงถึงไหนแล้วบ้าง
ตอนนี้เริ่ม cast นักแสดงใช่ไหมคะผู้กำกับก็จะดูแลค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะมาเป็นพระเอกนางเอกของละครเราค่ะ
อ๋อก็คือคัดเลือกนักแสดงก็คือนางเอกนางพระเอกนางเอกก็ต้องเป็นปีหนึ่งนะฮะ
ครับ
คือไม่จำเป็นก็ได้ค่ะแต่ว่าสำหรับ
มันเหมือนเป็นประเพณีอะครับเขาทำกันมาให้รุ่นน้องมาเป็นพระเอกนางเอกอะ
เป็นประเพณีค่ะใช่
อ๋อ
ครับ
ก็เหมือนเปิดโอกาสให้รุ่นน้องแสดงความสามารถอย่างนี้
ครับ
ค่ะแล้ว
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
ก็เหมือนให้น้องมาเรียนรู้งานของเราด้วย
อ๋อพูดถึงขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงบ้าง
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างแบบขั้นตอนในห้องออดิชั่นอะไรเงี้ย มีขั้นตอนยังไงกันบ้างที่เราแบบเห็นแววแล้วคนนี้ต้องมารับบทนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเวลาที่เอ่อมีคนเขามา cast อะค่ะ เราจะให้เขาแบบวางบทก่อน ให้เขาแบบไม่ต้องห่วงเรื่องบท เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบกังวลแล้วก็จะแสดงออกมาได้ไม่ดีอะค่ะ ก็จะให้เขาวางบทแล้วเราก็จะบอกให้เขาทำแบบแสดงอารมณ์สดๆอะไรขึ้นมา คือต้องใช้ไหวพริบด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันก็จะมีเราก็ได้สร้างเกณฑ์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะว่า
อ๋อ
มีการแสดงตามบทด้วยนะ แล้วก็มีการแสดงอารมณ์ด้วย การใช้ไหวพริบ แล้วก็ความกล้าแสดงออก ก็ตอนที่คัดเราก็จะใช้เกณฑ์หลายๆอย่างค่ะ
อ๋อ งี้กรรมการนี่อยู่ในห้อง casting หมดเลยครับ
อ่าอยู่
เป็นผลัดกัน
ก็เกือบทั้งหมดนะครับ
ช่วยช่วยกันดูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เข้าไปใช่ค่ะ
อ๋อ พูดถึงแอบแอบบอกหน่อยว่าละครปีนี้แบบเป็นยังไงบ้างไฮไลท์ไฮไลท์ที่แบบ
โอ
ห้ามพลาดติด้ตามอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
น่าติดตามทุกฉากจริงๆ
น่าติดใช่
น่าติดตามทุกฉากใช่ไหมฮะ
เรามีหลายรสชาติมากมีดราม่ามีแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วฮะขั้นตอนนี้
แต่ ตอนนี้อาจจะเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้มีการอ่าเขาเรียกออกแบบฉากครับ แล้วก็เรื่องของงบขอสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพื่อที่จะเอา เงินในส่วนนั้นมาทำละคร
ผลิต
ถ้าเกิดเหลือก็เข้ามูลนิธิเหมือนปกติครับ
อ๋อครับผมพูดถึงการทำงานบ้างการทำงานหลายๆคนหลายๆชั้นปีรวมๆกันหลายๆคนเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคกันบ้างไหมครับ
โอ้มีเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็
ยกตัวอย่างมีอะไรบ้างเอ่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความคิดเห็นที่มันไม่ลงไม่ลงเอ่อไม่ลงร่องกันนะครับประมาณนั้น
อ๋อ
ร้อย
ครับลงรอย
ประมาณ
เออลงรอยครับ
ครับลงรอย
ลงรอย
ใช่ค่ะ
ลงร่องฮะ
ครับ
ลงร่อง
ก็จะมีเหมือนกับเพราะว่าว่าในคณะคนเยอะอะค่ะเวลาการนัดประชุมหรืออะไรเงี้ยก็จะยากเพราะว่าแต่ละคนก็จะบางคนก็จะเรียนเวลาไม่ค่อยตรงกันอย่างเงี้ยค่ะการรวมคนก็จะมีปัญหาบ้างค่ะ
อ๋อแล้วคนอื่น
Hmm.
มีบ้างไหม
ก็เป็นเรื่องของการแบ่งเวลาด้วยค่ะ เพราะว่าเอ่อเรียนหมอก็เรียนหนักใช่ไหมคะ
ใช
เราก็ต้องแบบตั้งใจในในห้องเรียนให้มากขึ้น
่
แล้วก็ต้องไม่เอาเวลาที่เรียนมาปนกับกิจกรรมอะค่ะ
อ๋อนี่ละครปีที่ห้าเนี้ยจะเกิดขึ้นในช่วงไหนฮะ
อ่ะค่ะก็ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมอะค่ะช่วงต้นเดือนค่ะ
พฤษภาคม อ๋อแล้วนี่ก็คือคัดเลือกนักแสดงยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะก็ต้องรอน้องๆปีหนึ่งที่จะเข้ามาก่อน
ครับ
อ๋อแล้วก็ช่วงซ้อมอะฮะช่วงซ้อมซ้อมช่วงช่วงไหนเอ่ย
ซ้อมก็ จริงๆแล้วเราก็เริ่มถ้าหลังจาก cast ก็คงจะเริ่มซ้อมหลังจากช่วงเลิกเรียนนะคะในตอนเย็นแล้วก็ในช่วงปิดเทอมอะค่ะเราก็จะซ้อมกันค่ะอย่างจริงจังใช่
อ๋อครับผมอ่ะพูดถึงละครแล้วให้ฝากกันบ้างดีกว่าฝากฮะน้องๆสี่คนฝากถึงละครเรื่องนี้มีอะไรจุดเด่นเพราะว่าหลายๆมหาวิทยาลัยก็มีละครเวทีของมหาวิทยาลัยแต่แต่ละแตกต่างกันใช่ไหมจุดเด่นของละครเวที Rama Drama เป็นยังไงบ้างให้บอกถึงน้องๆทางบ้านดีกว่า
อ่ะ
อ่ะจูเนียร์ก่อน
เอา ก็ละคร Rama Drama ครั้งที่ห้านะครับ ก็เป็นละครที่ทำโดยนักศึกษาแพทย์ครับ ที่คือว่าที่อื่นหลาย ๆ สถาบันก็มีการทำละครเวทีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็ลองมาดูในรูปแบบของสไตล์นักศึกษาแพทย์ครับว่าจะเป็นยังไงจะสู้ที่อื่นได้ไหม แล้วก็ มาร่วมบริจาคสมทบเงินเข้ามูลนิธิรามาธิบดีกันนะครับ
อ๋อครับผมอ่ะน้อง
ค่ะ ค่ะก็ละครเวทีของเราก็มีหลากหลายรสชาตินะคะทั้งแอคชั่นตื่นเต้นนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาชมละครเวทีของเราค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้เป็นได้มาเอ่อมองเปิดมุมมองใหม่สำหรับนักศึกษาแพทย์ว่าเออเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะ เราสามารถเรียนไปควบคู่กับกิจกรรม แล้วก็สามารถทำได้ดีทั้งสองอย่างค่ะ
ครับผม
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับก็ทุกคนก็พยายามใส่ไอเดียรวมๆกันเพื่อได้ผลงานที่ดีที่สุดออกมาก็ในเมื่อพวกเราตั้งใจทำออกมาก็อยากให้ทุกคนที่สนใจเข้ามาทำบุญแล้วก็เข้ามาชมละครเวทีของพวกเราครับเชิญชวนมาดูกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับและนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับของน้องๆนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีหรือว่าชมรม Rama Drama นั่นเองนะครับบอกแล้วว่าเป็นหมอเรียนหนักแล้วแล้วก็ยังทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยนะเป็นตัวอย่างดีๆมากสำหรับน้องๆทางบ้านที่ดูอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมมาติดตามจะแสดงในช่วงไหนนะเดือน
เดือนพฤษภาคมค่ะ
เดือนพฤษภาคมก็ติดตามกันได้นะครับข่าวข่าวรายการ Rama Campus จะเอามาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะฮะยังไงก็วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนมากเลยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับกิจกรรมดีๆในรายการ Rama Campus กัน